นี่ก็เป็นพงศิรินะครับ พงศิริ พี่หลองแกเป็นไง
ฮะ
พี่หลองเป็นไง
พอพอแก่ตัวไปพวกขี้โม้อะ
ขี้โม้นะ
ขี้โม้ขี้คุย
ขี้คุยด้วย
คนแก่แบบนี้จะโม้อะไรไม่รู้
ไม่ไม่เองเองว่าใครเบอร์หนึ่งของค่าย
ฮะ
ใครเบอร์หนึ่งของค่ายเองวะ
อะไรครับเบอร์หนึ่ง
เออเบอร์หนึ่ง
คือไงเบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งคือแบบปากเหม็นนะ
คนเดียวอะไรพี่
เบอร์หนึ่ง
ไม่เอาเชื่อคนเดียวพอ
ไม่ต้องเอ่ยเนาะ
รู้รู้กันอยู่
รู้รู้กันอยู่ ไม่ต้องเอ่ยหรอก <laughs> บอกที่ ทิว ทิว เองว่าพี่หลองปากเหม็นไหม
ใช้ได้แล้ว
ฮะ
ใช้ได้พี่
เนาะแม่งยิ่งกว่ากินกะปิอีกนะเว้ย กินกะปิยังต้องยอมไหม เองว่าไหม
ใช่ใช่ใช่
โอ้โคตรเหม็นเลย ใช่ไหม
ถ้า ถ้าในค่ายนี่เกเบอร์เบอร์เบอร์ไหนได้
เองเองว่าแกเบอร์ไหนเอา
เบอร์เบอร์ไหนอะ
เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งเลย
เบอร์หนึ่ง พี่หลองนะแม่งใช้ได้เลย
เบอร์หนึ่งเลยนะ
ต้องยอมอ่ะ
เรื่องจริงใช่ไหมเนี่ย
นะทิวฮะ
เรื่องจริงไหม
เรื่องจริงนี่ เออพี่โตแล้วไม่ใช่เด็กจะไปโกหกใครทำไม ใช่ไหมทิว
ใช่ใช่ใช่
รู้เรื่อง อยู่ที่ค่ายมวย พี เค ยามเย็นเหมือนเดิมนะครับ เป็นปังตอ พันเอกแล้วจอมโหดนะครับ จอมโหด วี เค เขาใหญ่นะ อ่ะคุยกับปังตอเท่าหน่อยสวัสดีครับน้องยาย โอ้โหรายการใหญ่ ชกกับใครครับ
ครับศึกเล็กบูมเด็กเซียนครับ
คุณศึกเล็กบูมเด็กเซียนโอ้โหเป็นไงไฟนี้
เต็มร้อยครับ
เต็มร้อยนะ แพ้ชนะก็เต็มที่คือเกมกีฬาที่เด็ดที่เด็ดไหมไฟนี้ที่เด็ดไหม
ก็ไม่ถือว่าทีเด็ดแต่ว่าผมจะทำหน้าที่ดีที่สุดครับ
ทำหน้าที่
กันเวทีครับ
ครับ นี่ก็เป็นปังตอนะครับเต็มที่นะครับโอ้โห ร่างกายนี่ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเนาะ โอ้โหดูเนื้อตัว ก็เหลืออีกไม่กี่วันอีกห้าวันเนาะ ก็อีกซ้อมแค่อีก
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้ก็คุมหนักแล้ว ลดเยอะไหมไฟนี้น้องชาย
สี่โล
สี่โลสี่โลก็ก็มีไปสู้สองคนเนาะพอหลักบุญ
สาม
สาม
กำชัย
โอ้กำชัยคนหนึ่งโอ้แต่กำชัยก็ซ้อมอยู่ที่พอหลักบุญเนาะ
กำชัยมวยมวยซุ้ม
มวยซุ้ม <laughs> มวยซุ้มครับกำชัยมวยซุ้ม <laughs> ที่นี่ก็มีปังตอกับชัยล่าเนาะเดี๋ยวนะแว่นก็ไปเชียร์ปังตออยู่ดี <laughs> นี่ครับ เป็นช่วงเย็นที่ค่ายพีเคนะครับ ดูครับ โอ้ดู ชัดๆเลยนะครับ อืม
ห้าวอยู่นะ